นี่ลูกโตๆแดงๆฉ่ำๆทำแยมได้ทำน้ำผลไม้ได้นะคะ เหมือนแอปเปิลเนาะค่ะเนาะเหมือนแอปเปิลจิ๋วเนาะเห็นไหม ลูกคือแอปเปิลเนาะค่ะเนาะ ข้างในนี่แบบ เดี๋ยวพิมพ์ปาดข้างในให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะเนื้อด้านในก็จะมีน้ำนะคะหวาน อมเปรี้ยวนะคะ ลูกอย่างเงี้ยทำแยมอร่อยนะคะ ส่วนลูกพวกเนี้ยเหลืองๆนี้ทำต้มเป็นน้ำผลไม้ได้กินตอนเช้ากับอาหารเช้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้นะคะตื่นขึ้นมาแต่เช้าพ่อปู่มาเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกนะคะ แกไปเก็บผลไม้มาฝากพิมพ์นะคะผลไม้ป่าซึ่งเป็นลูกอีลิกนั่นเองหรือลูกพลัมนะคะลูกพลัมป่าเพราะว่าแกจะเก็บมาทำเป็นน้ำผลไม้กับแยมนะคะเลยแบ่งมาให้บ้านพิมพ์โอ้โห แกไปไม่ยอมบอกอะพิมพ์จะได้ไปทำคลิปให้ดูด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพิมพ์ไปกับพี่เอโรอีกวันหลังเก็บคลิปมาให้ดูเพราะว่าพิมพ์ยังไม่รู้ว่ามันสุกแล้วนะคะครั้งก่อนที่ไปมันยังไม่สุกยังเขียวอยู่เลยนี่นะคะแกเก็บมาฝาก จุ่ม ถังใหญ่เลยนะคะ พิมพ์จะลองทำแยมดูแต่แม่ย่าแกทำเป็นอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะให้แม่ย่าสอนนะคะนี่ ลูกพลัมตุรกีนะคะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่คะ ลูกคล้ายแอปเปิลไหมคะลูกสวยเนาะ นะ ใบก็คล้ายแอปเปิลลูกก็คล้ายแอปเปิลเห็นไหม นี่ค่ะ เขาจะมีเนื้อค่อนข้างเยอะแล้วก็เปรี้ยวอมหวานนะคะ พิมพ์ชอบรสชาติของเขาแต่เวลาเขาเขียวอะดิบอะจะเปรี้ยวมากนะคะเอาเป็นดองได้พิมพ์เก็บมาดองครั้งที่แล้วนะคะแต่ครั้งนี้จะทำเป็นแยมแล้วก็ ทำเป็นน้ำผลไม้อร่อยนะคะเปรี้ยวอมหวานแต่คลิปเก็บเดี๋ยวพิมพ์พาไปเก็บกับพี่เอโรอีกทีไม่ต้องห่วงค่ะเมืองนี้ลูกพลัมเยอะนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะลองชิมให้ดูดูมันเหมือนแอปเปิลเนาะลูกมันสวยเนาะเห็นไหมคะ นะ น่ารัก มันจะออกเหลืองกับแดง ถ้ายังสุกไม่มากก็จะเหลืองประมาณนี้ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ บอกไว้ก่อนว่าไอ้ตัวลูกลูกพลัมลูกพรุนผลไม้ตระกูลเนี้ย ช่วยในเรื่องของการ ย่อยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีเลยนะคะกากใยอาหารก็เยอะนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะลองผ่าให้ชิมให้ดูเนื้อของเขานะคะระหว่างเนื้อสีแดง กับเนื้อสีเหลืองแล้วก็รสชาติเดี๋ยวพิมพ์ชิมให้ดูนะคะ เอาเป็นเนื้อสี สีแดงก่อนเนาะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะเยอะแล้วก็จะมีน้ำฉ่ำซึ่งเขาจะทำแยมอร่อย เม็ดเล็กนิดเดียวเห็นไหมคะ เนี่ยเนื้อเยอะนะคะ อันนี้คือเนื้อสีแดงส่วนสีเหลืองนะคะอันนี้เนาะ คลิปเก็บไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวพาไปทำไปพาไปเก็บแน่นอนพิมพ์รออืมพ่อปู่แกไปแต่เช้ามืดแกไม่ปลุกพิมพ์ไงแกเห็นพิมพ์นอนตื่นสายมั้งเนี่ยค่ะ เนื้อสีเหลืองก็จะกรอบหน่อย สีแดงก็จะฉ่ำหน่อยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะแตกต่างกันนิดเดียว ก็มาผสมรวมกันทำแยมทำน้ำมันก็จะอร่อยนะคะเดี๋ยวพิมพ์ชิมรสชาติให้ดูนะคะ เขาจะกรอบมากเลย แต่มีความเปรี้ยวนะคะ นี่คือเนื้อสีเหลืองเนาะ จิ้มกับน้ำปลาหวานใช่เลยค่ะ คลิปก่อนหน้านั้นที่พิมพ์เก็บลูกเขียวมันมาก็คือ พิมพ์เอามาดองแล้วก็แช่อิ่ม อืม นะคะ ต่อไปมาชิมเนื้อสีแดงเนื้อสีแดงเขาก็จะฉ่ำหน่อยนะคะ เขาจะมีน้ำเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เขาจะหวานแล้วก็ทำน้ำผลไม้อร่อยทำแยมอร่อย อันนี้ก็จะหวาน นะคะ เก็บก็เก็บเหลืองปนแดงมาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้หวานนะคะ อืม มันก็จะมีพลัมอีกประเภทหนึ่งที่เป็นพลัมสีม่วง อันนั้นลูกเท่ากำปั้นเลยนะคะอยู่บ้านตา ที่บ้านตากอากาศนะมีนะคะแต่เรายังไม่ได้ไปเพราะว่ายังติดโควิดอยู่เนาะ อันนี้เป็นพลัมสีแดงลูกก็จะลองออกมาไซส์หนึ่งนะคะลูกก็ประมาณนี้ เนาะถ้าพลัมถ้าพลัม พันอีกพันหนึ่งเนื้อแบบ ลูกใหญ่กับลูกมังคุดนะคะอ่าประมาณนั้นเลยนะคะที่พี่เคยทำรีวิวให้ดูตอนนั้น นี่ก็เลยเก็บมาฝาก ก็เลยถามพ่อพ่อทำไมไม่ปลูกเขาบอกว่ามันไปแต่เช้าเพราะมันร้อนไงคะแต่มันมีหลายต้นค่ะที่นี่เมืองบูซ่านี่คือลูกลูกพลัมลูกพรุนนี่เยอะมากของป่านะคะ ตรงทางขึ้นเขาอูรูด้าก็เยอะนะคะแต่ลูกตรงนั้นมันไม่ค่อยโตนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวทำคลิปเก็บพิมพ์กับพี่เอโรจะไปเก็บภาพมาฝากแน่นอนเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะรอชมคลิปเก็บนะคะเดี๋ยวพิมพ์ก็จะเก็บมาทำต้มน้ำไว้กินคนที่นี่เขาชอบทำน้ำผลไม้ไว้เก็บกินหน้าหนาวนะคะเพราะหน้าหนาวเขาไม่ค่อยออกนอกบ้านกันนะคะหิมะเนาะก็เลยเก็บมาฝากนะคะ โอเค ลากันไปแล้วคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ ปิ๊ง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 แอปเปิลน้อย สวยงามสวยงามนะคะ